ลุงเคน-ป้าหน่อยใจละลาย เจอน้องแอบิเกล เด็กน้อยตาแป๋ว น่ารักน่าชังสุดๆ เรียกว่าเป็นขวัญใจของทุกๆคนจริงๆ สำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กของซูเปอร์สตาร์สาว ชมพู่อารยา และสามีน็อตวิศรุต ที่ใครเห็นก็ต้องขออุ้ม แชะภาพเป็นที่ระลึกกันรัวๆ รวมทั้งคุณลุงคุณป้า คนสนิทของหลานๆบ้านนี้ อย่างเคนธีรเดชและหน่อยบุษกร ที่ล่าสุดก็มีภาพน่ารักน่ารักกับหลานตัวน้อย ออกมาให้แฟนๆ ได้กดไลค์กันรัวๆ โดยในอินสตาแกรมของลุงเคนได้โพสต์ภาพที่ลุงเคนอุ้มน้องเกล ไว้อย่างทนุถนอมสุดอบอุ่น ฝ่ายเด็กน้อยก็นั่งตาแป๋ว น่ารักน่าเอ็นดู ส่วนป้าหน่อยบุษกรก็ชวนหลานตัวน้อยคุย สุดเอ็นดู งานนี้แฟนๆ ใจละลายในความอบอุ่นของลุงเคนและป้าหน่อย และในความใสซื่อของน้องเกล พากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆ
จ๊ะเอ๋ เกลเกล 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 น้องเกล น้องเกล ไหนเรียกสิป้า ป้าเอ้คุยเก่งนะใช่ ไอ้อยากจะพูดแล้ว น้องเกล ไอ้ใช่ใช่ใช่ น้องเกล ใช่ป่ะเกลน้องเกล ไอ้ป้าป้าป้า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ